อันนี้คือขั้นตอนการ ประกอบบานหน้าต่างนะครับ อันนี้ไม้เป็นชิ้นๆเลยนะ อันนี้ก็ต้องทากาวลงไปนะ การประกอบนะ เป็นร่างนะ ก็อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ปากกาหนีบ ให้ปากไม้สนิทนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ฝีมือไม่ดีจริงทำไม่ได้ครับ ปากไม้จะอ้า ในร่องจะมีกาวลาเท็กซ์ อัดขาวหมดนะ อันนี้ขั้นตอนเราก็เจาะ เดี๋ยวก็เจาะเดือยนะใส่เดือย บางที่ใช้ลูกแม็กนะครับ ถ้าเป็นลูกแม็กยิงก็ ใช้ได้ครับแต่นานไปก็จะเกิดสนิม ถ้าสนิมขาดก็ หลุดครับเดือยหลุดเลยนะ ตอกเดือยลงไปนะ จะมีรู อันนี้ช่างของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ร้านผู้ใหญ่นิตยาภูลสวัสดิ์นะจังหวัดกำแพงเพชร อันนี้ก็เสร็จแล้วฮะ มาเรียง นี่ครับเป็นชิ้นส่วน อันนี้เป็นส่วนโค้ง ต่อไปก็เหลือขัดครับ อันนี้เป็นไม้ ประตูก็เหมือนกันครับเหมือนหน้าต่างเนี่ยนะทำเหมือนกันเลย อันนี้ก็ขัด ต่อไปก็เป็นวิธีการขัด